แฟนผมทิ้งไปมีคนใหม่ซึ่งอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ตอนนี้ผมอายุ ห้าสิบ แล้ว และแฟนผม สี่สิบเก้า แต่ผมรักเขามากครับ อยู่กันมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว เขาไม่น่าทำผมเลย
อืม
แต่ผมยังลืมเขา แต่ลืมยากมากครับอาจารย์แนะนำหน่อยครับ
มันก็ธรรมดาเราอยู่ด้วยกันนานมันก็จะลืมยากเป็นธรรมดาแต่ค่อยๆค่อยๆตัดใจค่อยๆลืมนะคะคิดสิว่าเราทำบุญร่วมกันมาแค่นี้เราทำบุญร่วมกันแค่นี้ก็ตัดปล่อยเขาไปนะคะเรารักเขาจริงอ่ะปล่อยให้เขามีไปมีความสุขเราก็มีความสุขกับเขานะคะเราอย่าไปคิดอย่าไปกังวลให้เราเป็นทุกข์ให้มากนะคะตั้งสติตัวเองยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นเดินหน้าต่อนะคะ
เคสเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ผมจะมาขึ้นไลฟ์ผมคุยด้วยนะครับผมถามว่าทำไมเราถึงอยากได้เขาคืนมาบอกว่ารักเขาค่ะ
อืม
แล้วปัจจุบันเขารักเราไหมเขาบอกว่าเป็นได้แค่พี่น้องแล้วก็อยู่ด้วยเพราะสงสาร
อืม อืม
อ่า ผมก็เลยถามว่าแล้วมันมีเหตุผลใดที่เราจะต้องพยายามทำทุกทางให้เขากลับมาในเมื่อเขาตัดสินใจแบบนั้นแล้วในเมื่อเขาเลือกทางเดินแล้วในเมื่อเขาบอกกับเราแบบนี้แล้ว
ใช
ก็เรารักเขาค่ะผมก็เลยถามว่าแล้วเรารักเขาแต่เขาไม่รักเราเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรถ้าเขากลับมาอยู่กับเราแล้วมันจะมีความสุขเหรอ
่ มันไม่มีประโยชน์อะไร เรายิ่งจะทุกข์กว่าเดิม
นั่นแสดงว่า ไม่ใช่เรารักเขาแล้วนะเพราะเรากำลังทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง
แบบตัวเองใช่
เรากำลังอยากได้เขากลับมาอยากให้เขากลับมาอยู่กับเรานั่นแสดงว่าเรารักแค่ตัวเองแล้วนะเราไม่รักเขาถ้าเรารักเขาจริงๆเราจะต้องเคารพการตัดสินใจของคนรักวันนี้คนรักเราแค่มาสร้างความสุขร่วมกันถ้าวันนี้ความสุขของเขาไม่ใช่เราอีกต่อไปเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขาก่อนนะครับเคารพการตัดสินใจนั่นแสดงว่าเรารักเขา
ใช่ จริง ใช่ ใช่ ใช่
ถ้าเราเคารพการตัดสินใจของเขาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเรารักเขาเราเลยอยากให้เขากลับมาอยู่กับเราแบบนี้เราไม่รักเขาเราแค่รักตัวเองนะครับแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
สามารถติดต่ออาจารย์ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็มี ไลน์นะมี ไลน์ Official แล้วก็มีเพจนะสามารถทักเข้ามาในเพจได้คุณจะได้รับคำแนะนำจะรับคำปรึกษาจะรับแนวทางในการแก้ไขปัญหาก็วิธีการแก้ไขเนี่ยอาจจะมีพิธีพิธีกรรมแต่เพียงแต่ว่าผมไม่อยากให้ใครเข้าใจว่าพิธีกรรมเหล่านั้นเนี่ยจะดึงคนรักกลับมาไม่ใช่แต่ใจความหรือเนื้อหาสำคัญของพิธีการต่างหากที่มันทำให้คนรักกลับมามันไม่ใช่พิธีการทำให้คนรักกลับมานะพิธีการเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้คนรักกลับมาไม่ใช่หลายๆคนเข้าใจแบบนั้น แต่ใจความสำคัญของพิธีการที่มันซ่อนอยู่ข้างในต่างหากคือการแก้ไขตัวตนของเราต่างหากที่มันจะสามารถทำให้คนรักกลับมามันคือผลพลอยได้อะเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเราเองนั่นแสดงว่าตัวเราเองมีคุณค่ามากขึ้นนะเมื่อไหร่ที่เราอุดข้อบกพร่องปิดข้อผิดพลาดของตัวเราเองได้นั่นแสดงว่าคุณค่าในตัวเรามันเพิ่มมากขึ้นเมื่อไหร่ที่ตัวคุณค่าในตัวเราเพิ่มมากขึ้นโอกาสที่จะทำให้คนรักกลับมาสนใจกลับมาใส่ใจกลับมารักเรามันก็มีมากขึ้นตามไปด้วยมันคือผลพลอยได้จากการทำพิธี เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจอยากได้รับคำแนะนำคำปรึกษาก็สามารถทักแชทได้ครับ